え、
おはようございます
おはようございます。ナイス。
สวัสดีครับ พบกับผมช่อง Gee Holiday วันนี้ผมจะไปขับ Grab เหมือนเดิมนะครับ 4 วันที่ผ่านมาหนักหน่วงมาก ก็ถามว่ารายได้เป็นยังไงใช่ไหม รอบอะไรต่างๆอย่างเงี้ย อย่างเขาจะมีเงินพิเศษให้ตลอดเลย ไม่ว่าเราจะวิ่งวันนึงเนี่ย ถ้าเราเก็บเพชรได้ 10 เพชรอย่างเงี้ยครับ เราก็จะได้ 50 บาทแล้ว แล้วไหนจะมีเงินพิเศษต่างๆ อีกเขาจะให้มาเล็กๆน้อยๆครับ อย่างจะเป็นค่ารอบผมเคยได้อยู่มาคือ อย่างสมมติว่าลูกค้าจ่ายมา 70 บาทใช่ไหมจ่ายเป็นเงินสด แล้วก็ยังมีเงินเข้ากระเป๋าเราอีก 70 บาท สรุปว่าก็ได้เงินมา 140 บาท ผมก็เลยงงๆว่า เอ้า ทำไมเงินมันเข้าอย่างนี้วะอย่างเงี้ยที่แรกผมก็ไม่มั่นใจว่าเฮ้ยเงินมันเข้าจริงหรือเปล่าผมเลยลองกดโอนไปดู โอนเข้าบัญชีมันได้ครับ มันได้จริงๆ คือเป็นเงินสดลูกค้าจ่ายเป็นเงินสดสแกนปุ๊บ76 บาท แล้วก็เงินเข้าในกระเป๋าเราอีก 74 บาท 73 บาทประมาณนั้น แล้วก็ได้เลยครับสรุปเราก็ได้เงินทั้งเงินสดแล้วก็ไปในกระเป๋า ทั้งหมดก็รวมเป็น 149 บาทประมาณนั้น ก็คือแบบวิ่งรอบเดียวระยะแค่ประมาณ 4 กิโล 3 กิโล 4 กิโล เพราะว่าผมอะวิ่งตั้งแต่ 9 โมงจนประมาณได้รับลูกค้าประมาณ 9 โมง 45 ก็เลยได้ลูกค้าไม่รู้ไม่แน่ใจว่ามันเป็นค่าเสียเวลาหรืออะไรยังไงนะ อันนี้ผมมันไม่ได้บอกโชว์ แต่ว่ามันขึ้นจริงๆ ผมก็ได้มา 149 บาท ก็ถามว่าคุ้มไหมก็คุ้มอยู่นะ เพราะว่าเราวิ่งไปรับลูกค้าประมาณ 3 กิโล แล้วก็วิ่งมาส่งลูกค้าประมาณอีก 4 กิโล ก็ถือว่าได้ค่าน้ำมันคุ้มครับ ได้ค่าแรงด้วย แล้วอย่างเขาไม่หักเราด้วยครับ อันนี้ก็เลยงง เดี๋ยววันนี้ลองไปวิ่งดูอีกทีเนาะ โอเคครับ เดี๋ยวไปดูกันเลย เริ่มแรกก็ สแกนหน้า วันนี้เป็นวันอาทิตย์เนาะ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่า ผมเริ่มตอนนี้ก็เที่ยง เริ่มเที่ยงเลย ออเดอร์เข้าแล้ว ได้เพชร4เพชร กดรับเลย โอเค ไปกันเลย ใกล้ๆ ไปรับลูกค้าเป็น Just Grab ระยะทาง 3.2 กิโล ได้เพชร3 เอ้ย ได้เพชร4เพชรด้วย งานแรกเลยครับ โอเค ถือว่าอาทิตย์ต้องขับช่วงสายๆครับ ถ้าเช้ามากไม่ค่อยมีงาน เพราะว่าเมื่อวันเสาร์ผมลองวิ่งดูแล้ว ต้อง9:40อ่ะ 9 โมงเกือบ 10 โมงอ่ะ กว่าจะได้ เดี๋ยววันนี้จัดการเลยครับ ผมก็เลยเปิดซะเที่ยงเลย แล้วผมจะไปจบประมาณสักบ่ายสามแล้วกัน บ่ายสาม 4 โมงเย็นอะไรอย่างเงี้ยครับ ไม่ให้เกินกว่านั้น โอเคครับ เดี๋ยวไปดูครับลูกค้า อีก 700 เมตรถึงลูกค้าละ 2 นาที ระยะทาง 3 กิโลไม่ไกลเท่าไหร่ได้มา 4 เพชร ราคา 81 บาท จ่ายเป็น Grab Pay มารับลูกค้าในหมู่บ้าน ส่วนมากเราก็มารับในหมู่บ้านเลยครับ บางหมู่บ้านที่เป็นแบบหมู่บ้านที่เขามีรปภ.มี ประตูก็จะต้องแลกบัตรแล้วก็ไปสแตมป์ด้านในหมู่บ้าน อย่าลืมนะครับต้องสแตมป์ไม่งั้นไม่ได้กลับนะครับ ได้วนรถ กลับไปให้ลูกค้าสแตมป์อีกทีต้องถามลูกค้าก่อนว่าหมู่บ้านนี้สแตมป์ไหมครับอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเกิดไม่ถามนี่จบเลยนะครับ ต้องวนไปอีกรอบ แต่อันนี้เป็นหมู่บ้านเก่า
โทษนะครับ
ครับ GPS มันไม่นำทางมาให้เลยมัน
ใช่มันไปฝั่งข้างหลังครับใช่ใช่มันจะเข้าข้างหน้า
ใช่ใช่ครับ อ๋อ
เวลามาส่งผมก็จะบอกเขาว่าเดินมาหน่อยมันจะออกทางนี้พอดี
ครับ อันนี้มัน
ใช่ครับทะลุครับเดี๋ยวพี่ออกทางนี้เลยครับ
ไป ได้ใช่ไหม ร้อนกันไหมครับ
เออพี่ก็
ร้อนไหม
ได้อยู่ครับพี่แม่ร้อนเออ
ข้างหลังร้อนไหม
ได้อยู่ค่ะ
โอเคเดี๋ยวจอดตรงนี้นะครับข้างหน้า มีรถมาปะให้มันรอไป
ได้อยู่ครับได้
เดี๋ยวมันจะเตะ
ส่งผู้โดยสารได้อยู่
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับผม
ไม่ระวังรถนะ
ขอบคุณครับ โอเคครับเดี๋ยวไปดูงานที่2กันเลย ผมเพิ่งมาดูเมื่อกี้แต่มีรายได้อยู่ที่131 บาท งงเลย อ๋อได้ incentive อีก50ถ้าลูกค้าเป็นเพชรนะครับให้รีบไปเก็บเลย มันจะได้ incentive เพิ่มอย่างน้อยก็ มีเพชรให้ถ้าครบ10เพชรก็จะได้50 25ได้เท่าไหร่100มั้งถ้าจำไม่ผิด โหแจ๋วเลยครับ อย่างนี้เราก็ สมมติว่าเราหลงทางอะไรอย่างเงี้ยในวันนึงอ่ะเราขับผิดเส้นทางไปเลี้ยวผิดยูเทิร์นผิดหรือลูกค้าเรียกก่อน เรียกหลังสิเรียกหลังยูเทิร์นอย่างเงี้ย สมมติว่า เราเลยไปแล้วแต่ยูเทิร์นอยู่ข้างหลังเราต้องไปอ้อมยูเทิร์นตรงนู้นกลับมาระยะทางที่มันเลยไปนิดนึงอ่ะ แล้วถ้าเกิดว่าเราไปเก็บแต้มได้อย่างเงี้ยก็เหมือนกับมาทดแทนค่าใช้จ่ายที่เราขับเกินไปเลขไมล์ อันนี้ผมว่าคุ้มนะคุ้มอยู่ แจ๋วเลยอ่ะ ดีกว่าโบอันนี้บอกเลยดีกว่าโบครับโบไม่มีอะไรให้แล้วก็ ยังเข้าเนื้ออีก ยังแบบคิดออกมาแล้วเงินแทบจะไม่เหลือเลยครับค่าน้ำมันค่าสึกหรอค่าแรงอะไรยังไม่เหลือเลย ตีเป็นชั่วโมงนี่แทบไม่เหลือเลยครับ อันนี้สำหรับตัวผมนะคนอื่นไม่รู้แต่ผมว่า Grab คุ้มกว่า Grab คุ้มกว่า Bolt แต่ถ้าเกิดในกรณีที่ว่าเขา ปลายทางอ่ะมันสามารถย้อนกลับมาได้หลายรอบเหมือน Bolt อ่ะผมว่าน่าจะดีนะแต่ตอนนี้ผมยังเพิ่งพลทหาร มันแค่ปักได้แค่รอบเดียวได้เที่ยวเดียวก็ถือว่า ยังน่าเสียดายอยู่แต่ถ้าเป็น Bolt อ่ะ Bolt มันปักได้กี่รอบก็ได้ ซึ่ง ผมก็จะใช้วิธีแบบนี้เอาคือวิ่ง Grab ให้เต็มเหนียวเลยเต็ม max เลยพอได้ปุ๊บเราจะกลับห้องอะไรอย่างเงี้ยเราก็ค่อยปัก Bolt กลับ ใช่อย่างงี้ Bolt มันไม่ค่อยคุ้มหรอกแต่ว่าก็ยังดีกว่าเราวิ่งรถเปล่ากลับมาครับ อันนี้นะสำหรับผม โอเคครับเดี๋ยวไปดูเที่ยวที่2กันดีกว่า จัดไปครับผม วันนี้ต้องได้แล้วอย่างน้อยก็500แล้ว โอเค งานที่2มาแล้วราคา177 บาท ได้4เพชร โอ้โหงานเพชรอีกแล้วดูซิว่าจะได้ Incentive ไหมรอบนี้แต่เมื่อกี้ได้ Incentive ไป50 บาท เดี๋ยวมาดูกันว่ารอบนี้จะได้ไหม ไปรับที่หมู่บ้านเหมือนเดิมครับในหมู่บ้าน
ไป แถวสามย่านนะครับ
อันนี้ผมขึ้นทางด่วนตรง นี้ได้เลยเนาะ
ครับขึ้นเลยก็ได้
งานที่2ก็ปิดไปแล้วนะครับอันนี้งานที่3เข้ามา รอบนี้ก็ราคาอยู่ที่ 94 บาทได้6เพชรจ่ายเป็น Grab Pay เหมือนกัน อ๋อ รอบที่2ได้177 บาทมั้งถ้าจำไม่ผิด รอบนี้ได้94 บาท นี่ครับเดี๋ยวไปดูกัน งานที่3ก็เสร็จไปแล้วนะครับ โอเค งานที่4ก็เข้ามาแล้วครับราคา78 บาทจ่ายเป็น Grab Pay เหมือนกัน โอเคครับผมเดี๋ยวไปดูกัน ไปรับคุณนิโคลัส ซาคอส ลูกค้าต่างชาติ เมื่อกี้ก็ไปส่งลูกค้าต่างชาติมาครับ ตอนนี้ก็น่าจะไปรับที่ลูกค้าต่าง ไปส่งลูกค้าต่างชาติเหมือนกัน ก็มาส่งที่สามย่านเนาะคนที่2ก็เลยเข้ามาในตัวเมืองน่าจะเจอต่างชาติเยอะแหละช่วงนี้ โอเคครับผมไป ดูกันเลย
Tout sera au rendement est perdu.
Mr. Nicholas.
Yes.
Yes. Okay.
Au Japon, il y a plein de problèmes comme ça, notamment tous les petits restos. J'ai gardé pour notre messagerie, et il tape, hein.
โอเค
Ok.
Thank you ขอบคุณครับ เด้งแล้วครับงานที่5 44 บาทจ่ายเป็น Grab Pay อันนี้ไม่มีเพชรเลยอ่ะได้มา11เพชรเอง เดี๋ยวรอดูก่อนไม่เป็นไรครับ รับลูกค้าไปก่อน ทำรอบก่อนตอนนี้
え
โอไฮโอโกไซมัส
おはようございます。ナイス。東京。
<laughs>
from 東京。
อ๋อโตเกียว
うん。
ก็ส่งลูกค้าญี่ปุ่นก็น่ารักดีครับ ยิ้มแย้มดี สนุกดีครับ ราคา 44 บาท อันนี้ได้มา 59 บาท 44 บาท ไปดูกันต่อไปครับ ได้ 479 แล้ว 75 บาท ไปเลย ใช้ระยะเวลา 2 นาทีถึงลูกค้า โอเค 120 บาท
20?
Yes.
30?
20 บาท Thank you.
Yes, thank you.
ขอบคุณครับครับ
Lagoon.
เที่ยวที่ 6 มาแล้วครับ 110 บาท ห่างจากจุดที่รับเอ้ยที่ห่างจากจุดที่ส่งผู้โดยสารเมื่อกี้ไปประมาณ 700 เมตร 720 เมตร ก็ถือว่าใกล้วิ่งมารับไม่ต้องเปลืองไกลเลยครับ วิ่งใกล้ๆแล้วก็ไปส่ง
Se l'acaba de fer l'Insta, no el tenia.
El vaig veure la nit, però el vaig conèixer, dic, hòstia, quina feina ara, portar l'Insta.
Hòstia, el que va fer per tu, Laura, tio, això no ho fa qualsevol, eh?
Tio, a mi sabeu que em van expulsar del Tinder.
Ah, sí?
Sí, tio.
Què vas fer? Hòstia.
Deu ser molt tard, perquè et facin fora.
Oi? T'estic anant rotllo, en sèrio, m'han expulsat del Tinder? Sí, tio. Sap que em vull fer Tinder? Perquè no.
Thank you ขอบคุณครับก็ปิดงานไปแล้วครับผม ก็ได้มา 147 บาท ค่าโดยสารตายตัว 147 บาทนะ แล้วก็ Grab หักค่าธรรมเนียมแอปอีก 20 บาท โอเค เดี๋ยวไปดูกันต่อเลยว่ามีงานต่อไหม งานที่ 8 ก็มาแล้ว ราคาอยู่ที่ 116 บาท 116 บาท อันนี้ก็จ่ายเป็นเงินสดเหมือนกัน โอเค ระยะไป 900 เมตร ก็กิโลพอดี ลูกค้าอยู่ไหนนะ เมื่อกี้ก็มาปุ๊บลูกค้าเรียกปั๊บเลย ทางออกไปนู่นทางออกไปนู่น ลูกค้าน่าจะอยู่แถวนี้แหละครับ โอ้รอบที่เท่าไหร่แล้วน่าจะรอบที่ 9 แล้วครับ เมื่อกี้เพิ่งส่งลูกค้าไป 116 บาท ก็เก็บลูกค้า 116 177 บาท เพราะว่าจะมีค่าเข้าประตู 20 บาท ลูกค้าก็ออกให้ เดี๋ยวดูครับงานที่ 9 อันนี้นะไปรับลูกค้าคนจีน อันนี้ผมตั้งหมุดกลับแล้ว ตั้งหมุดกลับแล้ว ตอนนี้ก็อยู่ที่4โมงพอดีครับ 4 โมงเย็น กลับละ กลับสู่ประการดีกว่า ได้อยู่มา 900 กว่าบาทตอนนี้นะ 800 900 ครับ ประมาณนั้น วันนี้ยังไม่ได้ทิปสักบาทเลย <laughs> ไม่เป็นไรครับ วิ่งได้รอบก็โอเคละ พอได้อยู่ อันนี้ไปรับลูกค้าอีก 1.3 กิโล ราคา 91 บาท จ่ายเป็น Grab Pay โอเคครับผม ไปกันเลย วันนี้ขับไป 10 เที่ยว ได้มาอยู่ 978 บาท ก็หักแล้วเนาะก็เหลือ 978 บาท ยอดรายได้วันนี้อยู่ที่ 1,028 บาท แล้วผมจะตั้งกลับแล้ว ขับมาถึงสำโรงแล้วยังไม่มีลูกค้าเลยครับ ก็เมื่อกี้ผมส่งลูกค้าสุดท้ายน่าจะอยู่แถวเส้นรัชดา ก็พอดีแหละวิ่งเพราะว่าผมปักหมุดว่าจะวิ่งกลับมาทางนี้เนาะ เขาก็ พอดีแหละก็วิ่งตรงยาวมาขึ้นพระราม 3มาเลย ก็ผ่านพระราม 3ก็วิ่ง ลงวงแหวนอุตสาหกรรม แล้วก็เข้าไอตัว ไอเนี่ยไอ เข้าไอ้ ตรงปู่เจ้า แล้วก็วิ่งมาตรงปู่เจ้าแล้วก็วิ่งตรงเราจะเข้าสำโรงแล้วก็ไปแถวช้างเอราวัณวิ่ง เข้าปากน้ำไป ดูซิว่าจะมีลูกค้าไหมรอดูครับที่แรกว่าจะไปศรีนครินทร์ เอาไปเอามาแล้วมัน ไกลอยู่ก็เลยไม่ไปดีกว่าให้เอาไปเส้นนี้ดีกว่า โอเคครับผมเดี๋ยวไปดูกันว่าจะได้ลูกค้ากลับไหม พอดี Grab มันหมดรอบมันได้แค่1รอบต่อวันเวลาเราปักปลายทางกลับมาแล้วปักหมุดกลับอ่ะ ผมก็เลย ใช้เป็นแอปโบแทนในการกลับ ที่พักกลับห้องกลับบ้านอะไรเงี้ย ก็ มาอยู่แยกสำโรงพอดีรถติด มีคนเรียกพอดีเลย น่าจะเป็นลูกค้าต่างชาติ ไปทางเดียวกัน โอเคเลยครับยอดอยู่ที่เท่าไหร่โบ161 บาทว้าว เพิ่งมาดูว่า100 กว่าบาท น่าจะแถว บางปูนู่นแหละครับเดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าที่ไหนแต่ผมปักไปที่ตากอากาศบางปูไง หรือว่าเขาจะไปดูนกก็ไม่รู้นะ เดี๋ยวรอดูอีกที
我操，每个味儿都不错呀，这他妈也不贵。
是因为你有点饿了，你觉得很香，但其实味道也还确实可以。
三个都老好吃。
对，第一个最好吃，第二个一般了。
芝士的是吗？
嗯，
这三个我觉得都行。
他吃了三个不同的味，
是吗？
一个披萨，一个虾，一个蟹。
最终赢家。
ได้ของ โบมา174 บาท โอเค174 บาท อันนี้ก็กำลังกลับ ส่วนว่ามันยังไม่ถึง200ใช่ไหม ลูกค้าเขาก็จะเอาแบงค์ร้อยอ่ะ2ใบอ่ะมาให้เราเลยเขาไม่ถามราคาด้วย แต่ทางที่ดีอ่ะถ้าเราบอกราคาทันอ่ะเราก็บอกไปเลย ว่ามันราคาเท่าไหร่ อันนี้ผมก็ขับมาส่วนมากบางทีลูกค้าก็ ยื่นตัง200มาให้เลยเราก็ดูปุ๊บเราก็บอกเขาปุ๊บบางทีก็บอกไม่ทันลูกค้ารีบ <laughs> ไม่ใช่ลูกค้ารีบหรอกเพราะว่ามันเป็นจุดที่แบบว่ามันห้ามจอดหรือจอดได้แป๊บเดียวอะไรอย่างเงี้ยก็คือต้องรีบลงกันอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็อาจจะไม่ทันเราก็ต้องดูก่อนว่ามันราคาเท่าไหร่แล้วเราก็คิดว่าเอ้ยต้องทอนเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย ใช่ครับ แต่วันนี้ไม่ได้ทิปสักบาทเลย ไม่ได้ทิปเลยลูกค้าวิ่งมา10 11รอบไม่ได้ทิปเลย ก็ไม่เป็นไรครับ ได้ค่าโดยสารก็โอเคละ ก็ขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่ใช้บริการครับ ก็เดี๋ยวมาดูอีกทีว่าคลิปต่อไปจะเป็นยังไงเนาะ อันนี้ก็โอเคนะวิ่งมา 6 ชั่วโมง คือวิ่งรวมกลับด้วยก็7อาตีไป 7 ชั่วโมงก็ได้1,000 กว่าบาท คือแบบว่ามันจะได้ช่วงเยอะช่วงประมาณแถวในเมืองครับ ผมไปส่งที่สามย่านแล้วก็วิ่งยาวเลยแถวนั้นก็วนแป๊บเดียวไปรับไปส่งไปรับไปส่งแถวรัชดาแถวตรงนู้นอ่ะแป๊บเดียวครับได้งาน แต่ถ้าเกิดว่าได้เพชรนะ work กว่านี้ อันนี้ได้เพชรแค่2คนเองครับ ก็เลยเอ้ย2หรือ3นี่แหละ3คน ก็เลยได้ incentive มา 50 บาท ก็โอเคครับผมสำหรับวันนี้เนาะอันนี้ผมกำลังกลับไปแล้ว เดี๋ยวไปซื้อของก่อนด้วย